เธอเป็นใครคนนั้นหรือเปล่า บอกฉันสิว่าไม่ใช่ ดูดูไปก็คล้ายทุกอย่าง แต่ยังไม่แน่ใจ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วเมื่อก่อน ก็คนเคยเคย รู้ใจ ทำไมดูเหมือนกับเขาคนนั้นทุกอย่าง คนที่เคยใจร้าย เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเราเล่นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่า ปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล